สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูพรทิพาสันศรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครูอยู่โรงเรียนบ้านซับประเมิน อำเภอโป่งน้ำร้อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การ ศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 2 ค่ะ ครูบรรจุเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2528 ที่โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น สปอ.ตาพระยา สปจ.ปราจีนบุรี รับราชการครั้งสุดท้ายที่โรงเรียนบ้านซับประเมิน ซึ่งอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 17 ปีแล้วค่ะ ความประทับใจที่เกี่ยวกับนักเรียนเนาะ ส่วนมากเด็กที่คุณครูได้สอน เด็กจะน่ารัก ว่านอนสอนง่ายนะคะ แล้วก็ เด็กก็จะตั้งใจเรียน สนใจที่จะศึกษาหาความรู้ มีปัญหาก็มาปรึกษาคุณครูตลอดเวลา ไม่ว่านักเรียนหญิงหรือนักเรียนชาย นะคะ เราก็ สอนเนาะให้เขาเป็นเด็กดีของ สังคมของประเทศชาติ สอนให้เขานั้นได้ประกอบอาชีพสุจริต นะคะ นี่คือสิ่งที่เรามีความประทับใจเด็กที่เราสอนมาตลอดเวลา โรงเรียนบ้านซับประเมินเนี่ย เป็นโรงเรียนสุดท้าย นะคะที่เราได้ทำงาน ซับประเมินเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่ เราก็เลยคิดว่า เราควรจะกลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเรา ชุมชนของเรา โรงเรียน ในหมู่บ้านของเราให้มีความเจริญทัดเทียมกับหมู่บ้านอื่น นะคะ เราก็เลย ย้ายกลับมาอยู่นี่ แล้วก็ร่วมกับ ทีมงานคุณครูทุกคนช่วยกันพัฒนา เรื่องการเรียนการสอนของครู รวมถึงการพัฒนา โรงเรียนในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการกีฬา นะคะ หรือการสัมพันธ์ชุมชนนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจาก ชาวบ้านในหมู่บ้าน และชาวบ้านใกล้เคียงที่เขาส่งลูกมาเรียนอยู่กับเรา ทำให้โรงเรียนของเรานั้น นะคะ มีผลการเรียนที่ดีขึ้น การกีฬาก็เด่นนะคะ มีชื่อเสียงนะคะทำให้ ชาวบ้านยอมรับในโรงเรียนของเรา นี่คือสิ่งที่เราและคณะครูทุกคนได้ช่วยกัน พัฒนาโรงเรียนให้ดีขึ้นจากเดิมค่ะ สิ่งที่จะฝากถึงน้องๆโรงเรียนบ้านซับประเมิน นะคะ ฝากให้ช่วยดูแลนักเรียน นะคะสั่งสอนให้เขาเป็นคนดี นะคะของสังคมของประเทศชาติ แล้วก็ช่วยการพัฒนาโรงเรียนของเรานั้น ให้ เจริญรุ่งเรืองและมีชื่อเสียงตลอดไปค่ะ